สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา เป็นผู้อาวุโสในชุมชนทั้ง ยี่สิบเก้า ชุมชนของเทศบาลนครภูเก็ตนะคะ วันนี้เรารวมตัวกันมาเพื่อมาทำบุญที่วัดค่ะ วัดนี้วัดควรนะคะ แต่ว่าปกติเราก็จะไปตามวัดต่างๆอยู่เสมอค่ะ เพื่อส่งเสริมทางด้านจิตใจให้เราอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ กิจกรรมอื่นๆที่เรายังทำกันอีกก็มีกิจกรรมออกกำลังกายนะคะ เราจะรวมตัวกันที่ปลายแหลมสะพานหินบ้างที่ลานมังกรบ้างเพื่อได้สุขภาพร่างกายนะคะ และทางสังคมก็จะมีผู้ที่ว่า มีใจจิตอาสาลงไปดูแลผู้ป่วยที่ติดเตียงอยู่ในสังคมตามชุมชนต่างๆของแต่ละชุมชน โดยมีแกนนำอสมร่วมด้วยกับเราค่ะ วันนี้เราก็มาที่วัดควรนะคะ วันนี้เราได้มาถวายภัตตาหาร โอกาสหน้าถ้าเกิดว่า ทุกท่านว่างๆนะคะ ก็มาร่วมกับเรานะคะ เรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ การรวมตัวของเรานะคะ ผู้สูงอายุของชุมชนต่างๆทำให้เราได้พบปะกัน แล้วก็มีความสุขมีสุขภาพจิตที่ดี บางครั้งเราก็จะรวมตัวกันนัดหมายเพื่อไปทำประโยชน์ต่อสังคมต่างๆนะคะ แล้วก็เพื่ออนุรักษ์ของ อาภรณ์ของภูเก็ตนะคะ เป็นการแต่งกายของชาวภูเก็ต ซึ่งเป็นผ้าปาเต๊ะแล้วเราก็จะได้รวมตัวกัน จัดกิจกรรมต่างๆค่ะ ที่ในภูเก็ตเรายังมีย่านเมืองเก่านะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะ มีอาคารชิโนโปรตุกีสซึ่งสวยงามขึ้นชื่อของภูเก็ตค่ะ แล้วก็ยังมีผู้ดูแลที่ทนภูเก็ตเป็นผู้ดูแลที่ดีที่ส่งเสริมให้มีอาคารสวยๆอย่างนี้อยู่คู่บ้านคู่เมืองของภูเก็ตนะคะ
เนี่ยวันนี้มาได้มาทำบุญกันค่ะ
ได้มาทำบุญ
ทำบุญ
มีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
สุขใจสุขใจ การทำบุญนี่มีความสุขอยู่แล้ว
ค่ะ ไว้เราค่อยรวมตัวกันไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆต่อไปนะคะ
ค่ะ